ครับ ลงแปลงที่สองนะครับลงไห้ที่สองเนาะ แปลงที่เมื่อกี้ก็เซตไว้แล้วครับเนาะ ชมกันต่อเลยครับผม ลงไห้ที่สองแปลงที่สองครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ สอบถามมาแล้วครับตกไร่ละสามร้อยยี่ครับนี่ครับ ความหนานี่แล้วแต่เจ้าของนาครับ อยากอยากให้เกิดหลายก็เอาเขามา หลายครับ ใส่หลายก็ได้ครับแล้วแต่เจ้าของนาครับความหนาความ บางยัง แล้วแต่เจ้าของนาต้องการครับ สรุปแล้วนะครับ ไร่ละ สามร้อยยี่ครับ ปั้นโรยเขาครับ มีน้ำครับให้นี่ จะได้ช็อตเด็ดวะครับ นะครับ มีน้ำพร้อมครับให้นี่ คือสีลั่นอยู่ดอกครับเดี๋ยวเบิ้ง นะครับ มีน้ำพร้อมครับให้ น่าจะได้ช็อตเด็ดหรือเปล่า น่าจะล่มอยู่นะครับนี่ มีน้ำพร้อม ให้ถึงบ่มีครับช่วงเปียกๆซื่อๆแต่ให้นี่มีน้ำพร้อมครับ นี่ต้นไม้ตอไม้พร้อมครับ ต้องลบตอไม้ครับ นี่ครับคอยไปครับ น่าจะลั่นอยู่ครับนี่ ได้ช็อตเด็ดบ่เนาะนี่ให้ มีน้ำพร้อม ครับเขามุมกับคล้ายๆกับปั้น ไอ้ทั่วไปครับ นี่ครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สองครับ ปั้นโรยเขาครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส.สกุลศรี Channel ครับ ต่อหลายครับ โชเฟอร์ห้องเลยครับเนี่ย ต่อกะหลายครับเนี่ย โอ้ ระวังเลยครับนี่ ใบฟันนี่อาจเสียหายเลยครับนี่ นี่ครับ อันตรายพอสมควรครับ เก็บมุมกับประมาณนี้ครับมุมมีต่อโอ้ เพียงพางเลยครับ ห่วยมันเป็นตะไดชอเด็ดอยู่บ่นี่มีน้ำพร้อมลุยน้ำพร้อม ก็ต้องระวังครับนี่ต่อไม่หลายเนาะครับ ไปแล้วครับ ลุยกี่ตมไทยเลยครับ ลั่นเลยครับ ได้ช็อตเด็ดซะเนาะให้เนี่ย ไร่ละสามร้อยยี่ครับ ไปแล้วครับ สมัยไหมครับ ก็สบายไปครับ เครื่องโรยข้าวครับ ลำบากถ้าปั้นลุยน้ำก็ดีรถก็ใส่กำลังแน่นะครับ นะครับ เขามุมครับผม ไปแล้ว ครับ เครื่องไงเตือไปเลยครับมาเบิ่งไกลๆเนี่ยโอ้บักไงไงก็ กว้าง กว้างก็รถอีกประมาณ ประมาณที่ประมาณศอกหนึ่งครับเครื่อง กว้างแต่ละข้างเลื่อยรถไป น่าจะประมาณข้างละศอกเครื่อง ท่านใดมาแล้วก็เขามาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ครับเครื่องลุยเขาครับ ครับโดยหัวหน้ามนครับ ประสบการณ์ไม่ต้องพูดครับเรื่องขับรถไถหัวหน้ามน ลุยมาทุกรูปแบบครับ มือนี้มาปั้นเขาครับปั้นลุยเขาครับ ไปแล้ว เบิ่งกันไปยาวๆเลยนะครับคลิปนี้ ที่ได้ช็อตเด็ดป่ะเนาะ มีขี้ตมมีลุยโคลนพร้อมครับ ไปแล้วครับ เครื่องกระหึ่มเลยครับนี่ ลุยขี้ตมพร้อมครับงานนี่ให้นี่ นะครับ ยางลุยน้ำไทยเลยครับ ปึ๊บ เอฟซีท่านใดเขามาเบิ่งแล้วก็มาให้กำลังใจครับ วิถีเกษตร แบบใหม่ครับทำนาครับ หว่านข้าว โดยเครื่องโรยข้าวครับ กับ MU สี่เก้า ศูนย์สองครับ ไปแล้วครับ ต่อใหม่ก็หลายแน่นอนงาน มีต่อต่อยไงเลยครับ มีน้ำพร้อม ไปเก็บมุมครับผม ต่อใหม่ก็โผล่อีกโอ้โห เสียวเขียวเสียวเขียว นะครับ เก็บมุมครับ พอรันดันเลยครับ ไปแล้วครับ เอา มีมีสะดุดเรื่องครับเพราะว่าลุยตม ไปแล้ว แรงแรงอยู่ครับ ไปแล้วครับ เสียงกระหึ่มเลยครับ ไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ให้กำลังใจกันไปครับวิธีเกษตรแบบใหม่ครับ สะดวกสบายครับ เครื่องโรยเขาครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้เขามาเบิ่งแล้วก็ฝากช่องสอสกุลศรีน้ำครับผม หาทาย อุปกรณ์เกี่ยวกับการเกษตรให้พี่น้องเบิ่งไป เรื่อยๆครับ เป็นอันใดแบกไม่ก็ เก็บ บรรยากาศไม่เบิ่งเนาะครับว่า มีอย่างแน่เนาะซุมือนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบ เพียงเท่านี้ครับกับเครื่องโรยเขาครับ เอ็ม ยู สี่ เก้าครับ สำหรับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม